Live view of the Dragon capsule returning back to Earth.
นี่คือ นาทีที่แคปซูลบรรทุกนักบิน อวกาศจากภารกิจ Axiom Mission
<laughs>
ได้กลับสู่โลกเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยแคปซูลโดยสารได้ตกลงใกล้กับรัฐฟลอริดาของสหรัฐ มีเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนักบินอวกาศออกจากแคปซูลได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่ทั้งหมดได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจยังสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ไอ เอส เอส ซึ่งเป็นภารกิจอวกาศที่ได้รับเงินทุนเชิงพาณิชย์ทั้งหมด จากบริษัท Axiom Space บริษัทสตาร์ทอัพจากรัฐเท็กซัสของสหรัฐ โดยภารกิจ Axiom Mission นั้นมีนักบินอวกาศหลากหลายสัญชาติ นำทีมโดยไมเคิล โรเปซ อัลเลเกรีย วัย หกสิบห้า ปี นักบินอวกาศปลดเกษียณของ NASA และเป็นผู้บริหาร Axiom Space มีผู้ร่วมปฏิบัติภารกิจคือ วอลเตอร์ วิลลาได นายพลจากกองทัพอากาศอิตาลี วัย สี่สิบเก้า ปี มาคัส วันต์ นักบินชาวสวีเดน วัย สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นตัวแทนขององค์การอวกาศยุโรป และอัลเปอร์ จีซีราฟซี นักบินกองทัพอวกาศตุรกี วัย สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นนักบินอวกาศชาวตุรกีคนแรกที่ได้เดินทางไปนอกโลก
Very grateful to my uh, country, Republic of Turkey, for their bold and determined decision to step into the manned space mission on our prideful centennial.
Crew waving, smiling, of course, <laughs> as they have been since launch day on January eighteenth.